จากปัญหาวิถีการหาวิถีสั้นสุดของทุกๆคู่ปมในกราฟเนี่ยนะครับเราได้เห็นวิธีการใช้ Dynamic Programming นะครับเพื่อหาคำตอบนะโดยเริ่มจากการเขียน recurrence นะครับแบบตรงไปตรงมานะครับแล้วก็คำนวณตรงไปตรงมาเลยนะแล้วก็ใช้เวลาเป็น v กำลังสี่มีการปรับวิธีการคำนวณนะครับ ให้ดีขึ้นนะแล้วก็สามารถเร่งเวลาได้กลายเป็น v กำลังสาม log v นะฮะแล้วก็มีการเปลี่ยนเจ้าตัว recurrence ไปอีกแบบหนึ่งนะครับโดย Floyd Warshall เนี่ยนะครับสามารถทำให้คำนวณค่าของเขาเนี่ยนะได้ ใน v กำลังสาม คราวนี้จะขอนำเสนอการหาวิถีสั้นสุดของทุกๆคู่ปมอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นอัลกอริทึมของ Johnson นะครับซึ่งประสิทธิภาพที่ได้ออกมานะครับจะเป็น v คูณ e log v ครับ ซึ่งจะเป็นประสิทธิภาพที่ดีครับถ้ากราฟเป็น sparse graph นะคือกราฟที่จำนวนเส้นเนี่ยนะครับยังไม่ถึง v กำลังสองนะครับถ้า v กำลังสองเนี่ยมันเป็น dense graph นะครับกราฟทึบกราฟแน่นเนี่ย e เป็น v กำลังสองเนี่ยนะครับตรงนี้ก็เป็น v กำลังสาม log v ก็จะเหมือนข้างบนนี้ก็จะสู้ Floyd Warshall ไม่ได้ แต่ถ้าเป็น sparse graph แล้วก็เป็น v คูณ e log v เนี่ยครับก็จะดีกว่า อัลกอริทึมของ Johnson เนี่ยนะครับ ใช้หลักการที่สังเกตมาจากอันนี้ครับ ถ้าเราใช้ Dijkstra ในการหา single source shortest path นะครับแต่หาวิถีสั้นสุดจากแหล่งปมเดียวเนี่ยครับจากปมเดียวไปยังปมอื่นๆเนี่ยแต่เรากระทำกับทุกๆปมเลยนะกระทำกับทุกๆปมเนี่ยนะครับถ้าเราใช้ Dijkstra เขียนเป็นแบบโดยใช้เอ่อ array เฉยๆนะครับวิ่งหา min เองนะครับไม่ต้องใช้ ไม่ต้องใช้ min heap อะไรเนี่ยนะครับแล้วก็ใช้ adjacency matrix นะฮะเราก็สามารถหา Dijkstra ของจากปมหนึ่งนะครับหาวิธีสั้นสุดจากปมหนึ่งไปปมอื่นได้ในเวลา v กำลังสอง ทำสำหรับทุกๆปม จุดเริ่มที่ทุกๆปมเนี่ยครับก็อีก v หนึ่งก็เป็นทั้งหมดเป็น v กำลังสาม ถ้าเราเปลี่ยนไปเป็น binary heap นะครับรับ adjacency list ก็จะได้ Dijkstra ใช้เวลา e log v นะครับทำทั้งหมด v ครั้งนะเพราะเริ่มที่ปมต่างๆกัน ก็จะเสียเวลาในการหาวิถีสั้นสุดของทุกๆคู่ปมนะครับในเวลา v คูณ e log v ซึ่งดีมากนะครับ เมื่อเทียบกับ Floyd Warshall อันนี้ก็จะดีมากถ้าเป็น sparse graph นะครับอันนี้ก็มี ประสิทธิภาพเทียบเท่า Floyd Warshall เลย แต่ มันมีปัญหาว่า Dijkstra รับไม่ได้กับ กราฟที่มีเส้นเชื่อมเป็นลบ นะครับทำไม่ได้ เพราะฉะนั้น เราก็ใช้เทคนิคนี้ครับ เมื่อเรารับกราฟ G มา เราก็จะเปลี่ยนกราฟ G ไปเป็นกราฟใหม่ นะครับชื่อว่า K G กับ K เหมือนกันเลยมีโครงสร้างของปมและเส้นเชื่อมเหมือนกันต่างกันแค่เส้นเชื่อมใน K เนี่ยนะครับจะไม่มีเส้นเชื่อมไหนติดลบเลย นะครับคือเราจะมีวิธีปรับความยาวของเส้นเชื่อม นะครับจาก G ใหม่เก่านะครับไปเป็นกราฟ K อันใหม่ เส้นเชื่อมใหม่ไม่ติดลบแล้วประกันนะครับประกันด้วยว่า วิถีสั้นสุดของ G เนี่ยนะครับจะเหมือนกับวิถีสั้นสุด ของ K ซึ่ง Johnson เป็นคนเสนอแนวคิดนี้นะครับพอเราแปลงกราฟนี้ได้ปั๊บเนี่ยเราก็ไปใช้ Dijkstra เรียกทั้งหมด v ครั้งก็ได้ประสิทธิภาพเป็น v คูณ e log v ครับ นะฮะเราก็พอเราแปลงเสร็จปั๊บเราก็ไปใช้ Dijkstra ได้เลยนะครับ ปัญหาก็คือเราปรับความยาวเส้นเชื่อมอย่างไร อ่าดูจากตัวอย่างกราฟรูปนี้นะครับเราคงจะไม่สามารถปรับตรงๆแบบนี้ได้นะครับคืออย่างเช่นมองไปปั๊บแล้วบอกเออเส้นเชื่อมเนี่ยมันมีเส้นหนึ่งติดลบลบสามอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีปรับง่ายๆเลยบวกทุกๆเส้นด้วยบวกสามเข้าไป นะฮะเพิ่มความยาวให้ทุกๆเส้นด้วยบวกสามนะครับก็กลายเป็นกราฟนี้ นะหนึ่งก็กลายเป็นสี่ลบสามก็กลายเป็นศูนย์ สี่ก็กลายเป็นเจ็ด ทำงี้ไม่ได้แล้วครับ เพราะเราเห็นเลยนะครับว่าวิถีสั้นสุดไม่เหมือนกัน วิถีสั้นสุดจากปมนี้ไปยังปมนี้นะครับอันนี้ผ่านด้านบนครับ ได้ความยาววิถีเป็น ลบหนึ่ง ในขณะนี้อันนี้นะครับความยาววิถีจะวิถีจะอยู่ด้านล่างครับที่สั้นสุดเพราะด้านบนแปดด้านล่างเจ็ด เพราะฉะนั้นการเพิ่มแบบนี้ใช้ไม่ได้ครับ Johnson เสนอวิธีการเพิ่มแบบนี้ครับ เพิ่มด้วยสูตรนี้ครับ คือเราจะมีฟังก์ชัน h นะครับ h มันจะเป็นตัวเลขกำกับปม นะฮะจะเป็นตัวเลขตัวหนึ่งกำกับปมนะครับกำกับปมต่างๆนะครับเช่นตัวอย่างนี้ นะผมมีเลขเก้ามากำกับปมนี้เจ็ดปมนี้สามปมนี้ศูนย์ปมนี้แบบนี้นะครับ แล้ว ใช้สูตรนี้ครับในการให้ความยาวเส้นเชื่อมของกราฟใหม่ นะที่คำนวณได้จากความยาวเส้นเชื่อมของกราฟเก่ากราฟเดิมนะครับ แล้วก็ตามด้วย hi ลบ hj นะครับเพราะฉะนั้น h ก็คือค่าต่างๆตรงนี้นะครับพอแปลงได้ก็จะอย่างนี้ อย่างตัวอย่างเช่น นะมองดูเส้นนี้นะครับ เส้นนี้นะครับซึ่งยาวหนึ่งนะแล้วก็หนึ่งคืออันนี้นะครับหนึ่ง นะพอเราแปลงแล้วได้เลขสามเราก็มาใส่ลงไป นะครับหนึ่งคืออันนี้ นะครับต่อไป hi ก็คือ ปลายด้านหนึ่งปลายเริ่มต้นของเส้นเชื่อมนะครับแล้วก็ลบด้วย h ของปลายด้านหนึ่งของเส้นเชื่อมปลายที่เป็นปลายทางนะครับ นะเพราะฉะนั้นหนึ่งบวกเก้าลบเจ็ดก็ได้สามก็ปรับลงไป อันอื่นก็เหมือนกันนะครับอย่างตัวอย่างอันนี้นะอันนี้คือลบสามบวกเจ็ดแล้วก็ลบสาม นะครับก็ได้หนึ่ง นะอันนี้ก็คือหนึ่งบวกสามลบศูนย์ นะก็ได้สี่ และอันนี้ก็คือสี่บวกเก้า ลบศูนย์ นะครับก็จะเป็นสิบสาม วิถีสั้นสุดจะยังคงเหมือนเดิมครับ นะด้วยการปรับความยาวเส้นเชื่อมแบบนี้ เดี๋ยวเราค่อยพิสูจน์ให้ดูนะครับตอนนี้ ขออ้างไปก่อน นะครับเดี๋ยวค่อยแสดงให้ดูว่าการปรับความยาวแบบนี้ วิถีสั้นสุดเหมือนเดิม ซึ่งเราอาจจะใส่ค่า h เป็นค่าอื่นก็ได้นะเหมือนอย่างนี้นะครับนี่ก็ใส่เจ็ดใส่ห้าใส่สองใส่สี่ ปรับเป็นกราฟใหม่นะครับความยาวเส้นเชื่อมใหม่ก็เป็นแบบนี้นะอย่างเช่นตัวอย่างอันนี้นะครับสี่บวกเจ็ดลบสี่เห็นไหมฮะก็ได้เจ็ด นะครับนะ ลบสามบวกห้าลบสองนะก็ได้ศูนย์ นะครับหนึ่งบวกสองลบสี่ นะสองลบสี่ได้ลบสอง เอาหนึ่งไปบวกอีกทีก็ได้ลบหนึ่ง ความยาวเส้น วิถีสั้นสุดยังคงเป็นเส้นวิถีเดิมนะครับทางนี้ทางนี้เหมือนเดิม นะครับ แต่การใส่ค่า h นะฮะแบบบนเนี่ยเออเราได้กราฟใหม่นะครับที่ไม่มีความยาวติดลบเลยไหมครับ ในขณะที่การใส่ค่า h แบบล่าง นะครับเราได้ค่าใหม่ที่มีเส้นเชื่อมติดลบอยู่ นะอาจจะไม่ใช่เส้นเชื่อมเดิมนะครับมันเปลี่ยนไปอีกเส้นหนึ่ง เพราะฉะนั้น เรามีปัญหาต้องคิดเหมือนกันอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ จะเติมค่า h ตามปมต่างๆอย่างไร หลังปรับเส้นเชื่อมแล้วไม่มีเส้นเชื่อมติดลบ นะครับอันนี้ก็เป็นอีกปัญหาหนึ่ง ใจเย็นครับ ตอนนี้ขอนำเสนออะไรบางอย่างก่อน นะเรามาดู ว่า วิถีใหม่ หลังการปรับเนี่ยนะครับคือหลังการปรับแล้วเนี่ยวิถีมันวิถีเดิมนะแต่ความยาวใหม่เนี่ยมันเท่าไหร่ นะความยาวของวิถีหลังการปรับเนี่ยมันเท่าไหร่ สมมติผมสนใจ วิถีจากปม I ไปปม J นะครับ ปม I ไปปม J ในที่นี้ประกอบด้วยเส้นสามเส้นนะคือผ่านปม A ปม B นะครับเพราะฉะนั้นเส้นที่หนึ่งก็ ดับเบิลยู ไอ เอ แล้วก็ ดับเบิลยู เอ บี แล้วก็ ดับเบิลยู บี เจ พอปรับแล้วนะครับเราก็ได้ เป็น W star ไอ เอ W star เอ บี แล้วก็ W star บี เจ ถ้าการตามกฎของการปรับเส้นเชื่อมนะครับแน่นอนครับ W star ไอ เอ นะครับก็จะมาจาก ดับเบิลยู ไอ เอ อันนี้เส้นเชื่อมเดิมนะครับบวก เอช ไอ ลบ เอช เอ นะทำนองเดียวกันนะครับอันนี้ เอ บี ก็ เอ บี ฝั่งนี้แล้วก็ เอช เอ ลบ เอช บี นะฮะแล้วต่อตามด้วย บี เจ นะครับก็เท่ากับ บี เจ ของเดิมนะครับแล้วก็ เอช บี ลบ เอช เจ เอาแล้วก็เอาฝั่งนี้นะครับบวกกันให้หมด นะก็จะเป็นความยาวของความยาวใหม่ของวิถีอันเดียวกันเนี่ยนะครับจาก I ไป J แล้วฝั่งนี้ก็เอามาบวกกันให้หมดนะครับก็จะได้อย่างนี้ครับ ด้านนี้บวกกันนะครับก็เท่ากับด้านนี้บวกกันหมดเลยนะครับตรงนี้บวกกันหมดเลย นะก็เท่ากับอันนี้ ก็สังเกตได้ครับว่าจะมีอะไรตัดกันนะครับตัดกันตัดกันนะครับ ก็จะเหลือเท่านี้ เอช ไอ ลบ เอช เจ ก็สรุปได้ครับนะครับว่า วิถีนะครับจาก เอช ไอ นะไปเรื่อยๆนะครับจะผ่านกี่เส้นก็ตามนะแล้วไปจบที่ J เนี่ยนะครับจาก J นะครับจาก I นะครับปม I แล้วไปจบที่ J พอเปลี่ยนเป็นปรับเส้นเชื่อมใหม่นะครับก็เริ่มจาก I ไปจบที่ J นะเราจะได้ความยาวใหม่ของวิถี จะเท่ากับความยาวเก่าของวิถีนะครับบวกกับปมเริ่มกับปมจบ ผลต่างของปมเริ่มกับปมจบนะก็คือ hi กับ hj นะไม่ได้เกี่ยวกับ h ของปมตรงกลางเลยนะครับระหว่างทางนะครับไม่เกี่ยวเลย นะก็ขอเขียนสั้นๆแบบนี้ครับ นะ w star ของวิถีนะครับจาก i ไป j ก็จะเท่ากับ w เดิมนะครับของวิถีจาก i ไป j เดิมนะครับบวก hi ลบ hj เอานะครับเราจำ สภาพ ผลลัพธ์ของความยาวใหม่ของวิถีเป็นอย่างนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้น ตอนนี้นะครับเราจะมาแสดงให้ดูครับว่า ไม่ว่าเราจะเติม hi มีค่าเท่าใดก็ได้นะครับ วิถีสั้นสุดจะไม่เปลี่ยน นะถ้าเราเติมตามสูตร ที่ได้นำเสนอมา ก็ให้พิจารณาจากอย่างตัวอย่างกราฟรูปนี้นะครับ วิถีที่จาก i ไป j เนี่ยนะครับนะมันถ้ารูปนี้ไปได้สองทางคือด้านบนกับด้านล่างเนี่ยนะครับ ถ้าเราพิจารณาปม i กับปม j ใดๆเนี่ยนะครับนะเราจะเห็นอยู่อย่างหนึ่งครับว่าวิถีใดๆของปมคู่นี้เนี่ยนะครับ นะถึงแม้ว่าจะมีผ่านปมต่างกันก็ตามนะอันนี้ข้างบนผ่าน A กับ B ข้างล่างผ่าน C นะครับแต่จะมีปมปลายเหมือนกันในนี้แน่นอนนะเพราะมันมีจุดเริ่มกับจุดจบเดียวกันนะเพราะเราพิจารณาคู่ปมเดียวกันเนี่ยนะครับ นะแต่มันผ่านคนละที่กัน ความยาวใหม่เนี่ยนะครับของวิถีใดๆเนี่ยนะครับของปมคู่นี้ i กับ j เนี่ยนะจะเพิ่มเป็นปริมาณเท่ากันหรือลดก็ได้นะครับเป็นปริมาณเท่ากัน นะ เพราะอะไรอ่ะก็เมื่อกี้เราแสดงให้ดูนั่นนี่ครับว่าความยาวของวิถีจาก i ไปเรื่อยๆนะครับแล้วจบที่ j จะเท่ากับความยาวของวิถีเดิมจาก i ไปจบที่ j นะครับบวกด้วย h ตอนปมเริ่มแล้วก็ลบด้วย h ตอนปมจบเห็นไหมฮะ h ปมเริ่มกับ h ปมจบไม่ได้เกี่ยวกับ h ของปมตรงกลางนะครับเพราะฉะนั้นปมตรงกลางจะเป็นยังไงจะไปทางไหนได้บ้างขอให้จุดเริ่มกับจุดจบเหมือนกันเนี่ยนะครับ ความยาวใหม่ของวิถีเนี่ยนะครับของ i ไป j ด้านนี้กับ i ไป j ด้านนี้จะเพิ่มเป็นปริมาณเท่ากัน นะครับก็คือด้านบน นะจะสังเกตนะครับว่าก็เพิ่มเป็น hi ลบ hj นะครับด้านล่างนะครับอ้อมด้านล่างเนี่ยนะครับก็เพิ่มเป็น hi ลบ hj เช่นกัน แน่นอนครับอย่างนี้ก็แสดงว่า มันวิความยาวของทั้งของทั้งเส้นเลยนะครับเส้นทางเลยมันเพิ่มเท่ากัน ของเดิมอันไหนสั้นของใหม่อันนั้นก็ต้องสั้นเหมือนเดิมครับ ก็สรุปได้ว่าวิถีสั้นสุดนะหลังการปรับความยาวด้วยสูตรเนี่ยนะครับที่ได้นำเสนอมาเนี่ยจะไม่เปลี่ยน วิถีสั้นสุด จะไม่เปลี่ยน แล้วถ้าเราดูนะครับว่า ความยาวของวงของ cycle ที่อยู่ในกราฟนะครับ อันนี้ไม่เปลี่ยนเลยนะครับของใหม่ของเก่าเนี่ยครับเหมือนเดิมนะครับถ้าเป็นความยาวที่หมุนอยู่ใน cycle นะความยาวหมุนอยู่ใน cycle คือผลรวมของเส้นเชื่อมนะครับที่หมุนอยู่ใน cycle เพราะอะไรครับเพราะ cycle เนี่ยจุดเริ่มกับจุดจบมันจุดเดียวกันไง นะครับความยาวใหม่นะครับของวิถีจาก cycle นะครับจะเริ่มที่ D นะครับไปเรื่อยๆแล้วก็ไปจบที่ D นะครับมันจะเท่ากับความยาวเก่าเริ่มที่ D ไปเรื่อยๆจบที่ D แล้วบวกด้วยจุดเริ่มคือ เอช ดี จุดจบก็ เอช ดี นะเพราะฉะนั้นตัดกันก็คือความยาวเดียวกัน นะครับเพราะฉะนั้นความยาวของวิถีในวง นะครับของกราฟเนี่ยจะไม่เปลี่ยน นะครับทั้งนี้ก็เพราะว่าจุดเริ่มกับจุดจบเนี่ยมันเป็นจุดเดียวกัน ฝั่งปลายนี้ก็จะตัดกันไปเองนะครับ เอาครับเพราะฉะนั้นเราได้นำเสนอมาแล้วนะครับว่าเราใส่ h อะไรก็ได้นะครับ วิถีไม่เปลี่ยน นะครับวิถีสั้นสุดของคู่ปมใดๆนะครับก่อนปรับและหลังปรับจะไม่เปลี่ยน คำถามตอนนี้มาตกอยู่ที่ว่า จะใส่ h อะไรดี จึงจะทำให้หลังการปรับเส้นเชื่อมไม่มีเส้นไหนติดลบเลย Johnson เสนอวิธีนี้ครับ เราเพิ่มปมใหม่ ชื่อว่า S นะเพิ่มปมใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็มีเส้นเชื่อมต่อไปยังทุกๆปมในกราฟครับ โดยที่มีความยาวเป็นศูนย์ นะครับเรามีปมพิเศษมาปมหนึ่ง มีเส้นเชื่อมต่อไปยังทุกๆปมเห็นไหมครับ แล้วก็ความยาวเป็นศูนย์หมดเลย หลังจากนั้นเราใช้ Bellman-Ford นะเริ่มที่ S Bellman-Ford นี่ไว้หา single source shortest path นะครับก็เริ่มที่ปม S นะครับ แล้วก็วิ่งหาวิถีสั้นสุดไปยังปมอื่นๆในกราฟ นะเนื่องจาก Bellman-Ford เนี่ยเขายอมรับเส้นเชื่อมที่ติดลบได้นะครับเพราะฉะนั้นกราฟเดิมตรงนี้เรามีเส้นเชื่อมติดลบก็ไม่เป็นไร นะขอให้อย่ามีวงวงวงเป็นลบแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้น Bellman-Ford ใช้ได้ หาวิธีสั้นสุดจาก S ถึงทุกปมนะครับสมมติได้อันนี้ละเป็น shortest path tree นะเพราะฉะนั้นการที่เราจะหาเส้นทางวิถีสั้นสุดจาก S มาปมนี้นะครับคือเส้นเดียวอันนี้นะจาก S มาปมนี้นะครับก็ต้องอ้อมมาด้านนี้ นะครับนะ เอาละครับ คราวนี้ เราจะให้แล้วล่ะครับเราจะให้ hi นะครับคือค่า h เนี่ยตามปมต่างๆคืออะไรอ่ะ ก็คือความยาววิถีสั้นสุดนั่นเองจาก S ไป I นะอย่างเช่น si ตรงนี้นะครับก็มีค่าศูนย์นะครับเพราะว่าวิถีสั้นสุดคือวิถีวิถีนี้เส้นเดียวมีค่าเป็นศูนย์นะครับ ส่วนอันนี้ก็มีค่าศูนย์เช่นกันนะครับ มาปมนี้ก็มีค่าศูนย์ลบสามก็ใส่ลบสามไปนะส่วนตรงนี้ก็ศูนย์ลบสามบวกหนึ่งก็ใส่ลบสอง นะครับก็ใส่ค่าเข้าไป นะเพราะฉะนั้น array ความจริงสิ่งที่คืนมาจาก Bellman-Ford เนี่ยซึ่งจะเป็น array D เนี่ยนะครับที่บอกระยะทางตั้งแต่ S จนถึงปมใดๆเนี่ยก็ array D นั่นแหละนะมาใส่ลงไปในค่า h ตามปมต่างๆ หลังจากนั้นนะครับ จะประกันได้ครับว่าถ้าใช้ h ดังกล่าวนี้นะครับ เส้นเชื่อมใหม่ หลังการปรับ จะไม่มีเส้นเชื่อมไหนเป็นลบครับ รู้ได้ยังไง สังเกตนะครับ พิจารณาเส้นเชื่อม ij ครับ ij ใดๆนะครับ นะเราจะได้อย่างหนึ่งครับ เราจะได้ความจริงอย่างหนึ่งว่า hi บวก wij นะครับ จะต้องมากกว่า hj หมายความว่าอะไร ดูนะครับ และนี่เรามีจุดเริ่มคือ s ใช่ไหมครับนะปม s นะ แล้วเราหา hi hi นะครับ hi ก็คือเส้นนี้ อันนี้คืออะไรวิถีสั้นสุดจากความยาวของวิถีสั้นสุดจาก s ไป i นะนี่คือ hi ความยาวของวิถีสั้นสุดจาก s ไป i นะครับคือ hi นะบวกกับ ความยาวของเส้นเชื่อมเส้นนี้คืออันนี้ครับ นะจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ ความยาว ของวิถีสั้นสุดจาก S ไป J นะครับไม่มีทางน้อยกว่าครับ ถ้ามันน้อยกว่าก็แสดงว่า ij เป็นเส้นตึง นะฮะ มันก็ควรจะถูก relax ไปแล้ว นะครับนั่นก็เพราะฉะนั้นเงื่อนไขนี้ต้องเป็นจริงเสมอสำหรับ ทุกๆเส้นเชื่อม ในกราฟ นะครับคือเส้นเชื่อมทุกเส้นเนี่ยมันไม่ตึงนั่นเอง เอาละด้วยความจริงอันนี้นะครับ ผมย้ายนะ ย้ายมานะครับเพิ่มอ่านะครับนะ เราก็โทษทีนะครับเราก็ย้ายนี้มาแล้วครับ hij เนี่ย นะ hij ย้ายมาฝั่งนี้ นะก็เป็น hi ลบ hj นะครับแล้วบวก wij ก็คือตัวนี้นั่นเองครับ wij บวก hi ลบ hj นะครับซึ่งก็คืออะไรอ่ะคือความยาวของเส้นเชื่อมหลังการปรับนั่นเอง ใช่ไหมครับความยาวของเส้นเชื่อมหลังการปรับตามสูตรที่เรานำเสนอมา แล้วดูสิครับถ้าเราย้าย hj มาอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็เหลืออะไรอ่ะ ก็เหลือศูนย์ไงฮะ นะครับก็แสดงว่าไอ้เจ้าค่านี้หลังการย้ายมานี้นะครับปุ๊บเนี่ยฮะ มันต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ครับ ก็จบ การกำหนด ค่า hi นะครับด้วยวิธีนี้เนี่ยนะครับ ก็จะได้ความยาวของเส้นเชื่อมหลังการปรับที่ไม่ติดลบครับ อย่างดูจากตัวอย่างนี้นะครับเราก็ได้กราฟใหม่ นะฮะแล้วก็ใส่ใส่เข้าไปนะครับอันนี้ก็คือหนึ่งบวกศูนย์ลบศูนย์นะมาอันนี้นะครับอันนี้ก็คือลบสามบวกศูนย์ลบด้วยลบสาม นะครับก็เป็นศูนย์ส่วนนี้ก็หนึ่ง บวกลบสามลบด้วยลบสองนะครับก็เป็นศูนย์ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือสี่ บวกด้วยศูนย์ลบด้วยลบสองนะก็คือหก เพราะฉะนั้น เส้นเชื่อมไม่มีความยาวเป็นลบ วิถีสั้นสุดยังคงเหมือนเดิม เราก็นำกราฟนี้ไปหาวิถีสั้นสุดนะครับด้วย Dijkstra ได้ครับ ก็มาดู pseudocode นะครับของอัลกอริทึมของ Johnson ครับในการหาวิถีสั้นสุดของทุกๆคู่ปม Johnson ก็รับกราฟ G เข้ามาเราก็สร้างกราฟ K ใหม่ K ใหม่ก็จะมีปมเหมือนกับ กราฟ G เลยนะครับแต่เพิ่มปมปม S เข้าไปปมหนึ่งนะครับมีเส้นเชื่อมนะเหมือนเส้นเชื่อมในกราฟ G เลยนะครับแต่ว่าเพิ่ม เส้นเชื่อมตั้งแต่ปม S ไปยังทุกๆปมนะครับที่เหลือ นะมีน้ำหนักของเส้นเชื่อมนะครับเหมือนเก่าเลยนะแต่ว่าเส้นเชื่อมที่จาก S ไปยังปมต่างๆนะครับให้มีค่าเป็นศูนย์ แล้วเราก็เรียก Bellman Ford ครับ เรียก Bellman Ford เพื่อหาวิถีสั้นสุดนะระยะทางของวิถีสั้นสุดนะครับจากปม S นะไปยังปมอื่นในกราฟ ได้คืนกลับมานะครับถ้าจำได้ในเชิงของ Bellman Ford เนี่ยก็จะคืน array D กลับมา D ซึ่งเก็บระยะทางของวิถีสั้นสุดนะของเริ่มที่ปม S ไปยังทุกๆปมที่เหลือเนี่ยนะครับเราก็เอา array D เนี่ยมาให้กับ array H เลยครับนะเพราะฉะนั้น H เมื่อกี้เราใช้สัญลักษณ์ H มาตลอดนะครับเพราะฉะนั้น H ก็จะเป็นตัวเลขกำกับปมซึ่งมันก็คือระยะทางสั้นสุดของวิถีจาก S ไปยังปมนั้นๆ ก็ตรวจสอบเล็กน้อยครับว่า H ที่คืนกลับมาเนี่ยนะครับเป็น null หรือเปล่าเพราะมันจะมีเป็นไปได้ที่กรณีที่กราฟ G ที่ได้รับนะครับมีวงที่ติดลบนะถ้ามีวงติดลบเราจะได้โวยวายกลับไปนะครับนะว่าเราหาไม่ได้แล้วครับวิถีสั้นสุด แต่ถ้าไม่ใช่ เราก็เริ่มปรับเส้นเชื่อมครับ สำหรับแต่ละเส้นเชื่อม ij ที่ปรากฏอยู่ในกราฟ G นะครับเราก็ปรับครับตามสูตรนะโดยเอานะน้ำหนักเส้นเชื่อมเดิมเนี่ยนะครับนะบวกเพิ่มเข้าไปอีก hi ลบ hj บวกเข้าไปครับบวกเพิ่มเข้าไปในในเส้นเชื่อมน้ำหนักเส้นเชื่อม นะครับบวกเพิ่มเสร็จปั๊บหลังจากนั้นก็เริ่มแล้วครับพร้อมที่จะ เรียก Dijkstra algorithm แล้วครับแต่เราจะเรียก Dijkstra algorithm v ครั้ง นะสำหรับแต่ละสำหรับแต่ละปม i ใน ปมต่างๆของกราฟเริ่มกราฟเดิมเนี่ยนะครับเราก็เอาปม i เนี่ยนะครับเป็นจุดเริ่มต้นในการหาวิถีสั้นสุดครับถึงปมอื่นๆด้วย Dijkstra นะครับเพราะฉะนั้น Dijkstra ก็จะหาระยะทางของวิถีสั้นสุดละจากปม i ไปยังปมอื่นๆกลับมาก็เป็น array d นะครับแล้วก็เก็บเอาไว้ แล้ว เราก็จะเอา array d เนี่ยครับความจริงเอา array d เนี่ยไปเก็บไว้ในเอ่อ matrix d ใหญ่ นะครับแถวที่ i นั่นเองนะเพราะว่าเป็น vertex i แต่ แต่ที่คืนกลับมาเนี่ยนะครับเป็น ระยะทางของวิถีสั้นสุด หลังการปรับความยาวเส้นเชื่อม นะครับเพราะฉะนั้นวิถีต่างๆก็จะมีความยาววิถีมันเพิ่มขึ้นนะครับหรืออาจจะลดลงก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเราต้องปรับกลับครับปรับกลับ ของเดิมเนี่ยนะวิถีต่างๆเนี่ยนะครับจะถูกบวกเข้าไป hi ลบ hj นะครับเราก็ต้องลดลง hi ลบ hj นะครับพอลดปั๊บเราก็เก็บเข้าไป นะครับเก็บเข้าไปใน dij นะเพราะตรงนี้ dj ตรงนี้ก็คือ ระยะทางของวิถีสั้นสุดจากปม i ไปปม j ของเส้นเชื่อมหลังการปรับนะครับงวดนี้เราก็ ปรับสักสักครั้งหนึ่งลดมันลงมาอย่างเก่า ก็จบ นะครับเราก็ทำเงี้ยครับกับทุกๆปมทุกๆปมเป็นใช้ปมใหม่เป็นจุดเริ่มใช้ปมใหม่เป็นจุดเริ่มทำงี้ไปเรื่อยๆครับ ทำจนครบทุกปมปั๊บเราก็ได้ ระยะทางวิถีสั้นสุดของทุกๆคู่ปมครับแล้วก็คืน array D กลับไปเป็นผลลัพธ์ สำหรับประสิทธิภาพอัลกอริทึมนะครับเอ่อ Bellman-Ford ใช้เวลา theta ของจำนวนปมคูณด้วยจำนวนเส้น นะครับ ตรงนี้ถ้าเราใช้ Dijkstra นะถ้า Dijkstra เราใช้ binary heap ภายในนะครับนะก็จะพบว่าต่อหนึ่งครั้งที่เราเรียกตรงนี้ก็คือ e log v นะต่อครั้งหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เราถูก การเรียก Dijkstra ถูกครอบลงไปต้องทำ v ครั้งนะเพราะฉะนั้นก็จะใช้เวลา v คูณ e log v นะครับเพราะฉะนั้นการเรียก Dijkstra ตรงนี้นะครับก็จะใช้เปลืองมากกว่า Bellman-Ford ตรงนี้นะ Bellman-Ford เรียกครั้งหนึ่งตรงนี้เรียกเยอะหน่อยก็เสียเวลาเป็น v e log v ครับ ซึ่งตรงนี้จะดีกว่า Floyd Warshall นะครับถ้ากราฟเป็นกราฟโล่งๆครับนะ เป็นกราฟโล่งๆจำนวนเส้นไม่ได้ถึงกับ v กำลังสองนะครับก็จะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่า ขอให้ช่วยลองคิดดูต่อนะครับเล็กๆน้อยๆครับ เพื่อให้เข้าใจถึงลักษณะของการปรับเส้นเชื่อมแบบทำนองนี้นะครับลองคิดดูนะครับว่า ถ้ากราฟ G เนี่ยมี cycle อยู่ cycle หนึ่งคือ cycle C นะครับมีวง C นะครับ ที่มีความยาวรวมของวง C เป็นศูนย์ นะครับไม่ได้ติดลบนะครับเป็นศูนย์ นะครับอยากทราบว่าความยาวใหม่ของเส้นเชื่อม W star ทั้งหลายของแต่ละเส้นในวงนี้เนี่ยนะครับ นะหลังการปรับแล้วจะเป็นเท่าไหร่ครับ หลังการปรับเรารู้นะครับว่าความยาวรวมของทั้งวิถีเนี่ยนะครับทั้งวงเนี่ยรวมกันแล้วนี่ไม่เพิ่มนะครับเพราะเมื่อกี้แซงมาดูแล้วเพราะจุดเริ่มกับจุดจบมันเป็นปมเดียวกัน แต่แต่ละเส้นข้างในล่ะครับแต่ละเส้นข้างในจะเปลี่ยนไหม เปลี่ยนแล้วปรับเป็นเท่าไหร่ อ่าลองดูลองคิดดูอีกกรณีที่สองนะครับจริงไหมครับถ้าจะบอกว่าถ้า G เนี่ยนะครับเป็น strongly connected graph เป็น strongly connected graph นะครับ ก็คือ ทุกๆปมมีเส้นทางถึงทุกๆปม ทุกๆปมมีวิถีถึงทุกๆปมครับทั้งไปและกลับด้วย นะฮะมีแค่ component เดียวนะครับนะเราถึงเรียกว่าเป็น strongly connected graph เลยนะครับ นะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับเราไม่จำเป็นต้องทำต้องเพิ่ม S ละครับตามวิธีของ Johnson นะไม่จำเป็นต้องเพิ่มปมนี้นะครับแต่แต่เราใช้ปมไหนก็ได้ใน G นะครับเป็นปมเริ่ม นะใช้ปมไหนเริ่มสักปมหนึ่งนะครับแล้วใช้ Bellman-Ford นะฮะพอได้คำตอบมาปั๊บก็หาค่า h ได้เหมือนกัน จริงไหม ลองคิดต่อดูครับ